สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ขอหน่อยพี่
ไม่ครับไม่ครับ
ขอหน่อยครับขอ โอ้โหเจอท่านี้เข้าไปผมไม่กล้าแย่งเลยอะ
นี่เราเราก็เริ่มทำอะไรกันอยู่ครับพี่ก้าวเนี่ยเล่นมาเล่นบาสอะไรในนี้เนี่ย
เรากำลัง อยากจะเล่นบาสใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเห็นพี่มีเนี่ยบอกว่าอยากเล่นกีฬามากๆนะครับฟิตซ้อมเลยเหมาะกับช่วงนี้มากๆครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่เมี่ยงของเราสุดหล่อของเราเนี่ยจะพาไปที่สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับพี่มี
ถูกต้องครับฟิตซ้อม อ่า โอ้โหไปนอกสถานที่ไปเล่นบาสเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ชุดครับชุดเลยครับชุดเลยครับก้าวโอเค
โอ้โห
อ่ะเราส่งน้องๆไปเลยดีกว่ากับช่วง
Open House on Air มาเลยครับมา
ไปกันเลย
มาเลยครับ
อ่าสวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air นะครับกับพี่เมี่ยงคนเดิมนะครับและที่เห็นพี่เมี่ยงกำลังซ้อมกีฬาอยู่วันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องของกีฬาเรื่องของสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงครับโดยกันว่ากันว่าที่นี่นะฮะ เอาวิทยาศาสตร์มาผสมกับเรื่องกีฬาครับมาประยุกต์ใช้กันครับสร้างบุคลากรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทั้งนักกีฬาหรือจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักกายภาพบำบัดหรืออะไรต่างๆนะฮะจะน่าสนใจยังไงนะครับพี่เมี่ยงก็อยากจะรู้แล้วครับว่าที่นี่เนี่ยจะสามารถวัดศักยภาพพี่ได้มากขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวตามไปพร้อมกับเมี่ยงเลยดีกว่าครับตอนนี้พี่เมี่ยงขอไปซ้อมกีฬาต่อนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับอาจารย์รูปหล่อของเรานะครับอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ต้นสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ต้นเนี่ยนะครับจะมาบอกพวกเรานะครับว่าที่คณะนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างอาจารย์ครับคำถามได้เลยครับที่ผมไปรู้มาเนี่ยผมอยากรู้มากว่า
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬา
ฮะ
กับการออกกำลังกายและการกีฬาเนี่ยสองสาขานี้เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันยังไงครับในการเรียนการสอน
อ่า โอเค ก็ก็อ่าเราเรามาอ่านั่นนิดนึงนะครับในส่วนของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับปกติมันจะเป็นสองหลักสูตรนะครับอันหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาอันที่สองคือศิลปศาสตร์การออกกำลังกายนะครับ
ครับผม ครับ อืม อืม
ซึ่งอ่าที่แตกต่างกันก็คงเป็นในในในเรื่องของตัวอ่าวิชาเรียนที่หลักการโดยทั่วไปเลยถ้าวิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของวิทยาศาสตร์
โอเคครับอาจารย์และอยากจะทราบมากๆครับว่าเขาว่ากันว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาของที่นี่เนี่ย
อือฮึ
ไม่เหมือนกับที่อื่น อันนี้จริงไหมครับอาจารย์
อ่าตรงนั้นก็คงคงถ้าถ้าบอกจริงๆอ่าก็คงน่าน่าจะจริงนะครับ
อืม
อันแรกเลยคือว่าเราเกิดมาจากคณะแพทย์ศิริราชนะครับเพราะงั้นในในหลายๆอย่างหลายๆวิชาองค์องค์ความรู้ของวิชาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราพยายามจะ
อ่าครับ
ดึงเอาเรื่องของอ่าการแพทย์เข้ามาผสมผสานมากนะครับ
อืมอืมอืม
นะครับเพราะงั้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าน่าเป็นจุดจุดแข็งของของทางมหิดลเรา
หมายความว่าเราจะได้เรียนกับหมอได้เรียนกับอะไรอย่างนี้จริงๆบางวิชาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเรา แพทย์ต้องบอกว่าคุณหมอหรือว่าแม้กระทั่งแพทย์เนี่ยจะมาเป็นอาจารย์ประจำเลยนะครับจะจะเป็นประจำเลยของเราจะถือว่าเป็นประจำเลยอยู่อยู่ในตัวตัวตัวหลักสูตรตัวตัววิทยาลัยตัวคณะเราเลย
อ๋อ ประจำเลย อืมอืมอืม อืมถือได้ว่าเป็นจุดเด่นจริงๆนะครับเพราะเราได้เรียนกับอาจารย์ที่ถือว่าเก่งและมีคุณภาพมีประสบการณ์
นะครับ ใช่ ครับ แล้วก็อีกอีกอีกประการหนึ่งก็ถ้าถ้าให้พูดถึงก็คือของเราเป็นที่แรกที่เปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาในประเทศไทย
เป็นที่แรกของประเทศไทยเลยที่เปิดหลักสูตรนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับแค่ฟังแค่นี้เนี่ยผมยัง ตื่นเต้นแล้วครับอาจารย์ถ้างั้นเนี่ยผมขออนุญาตเดินดูได้ไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
นะฮะ ได้ครับ
โอเคครับอาจารย์ถ้างั้นต้องขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลเราตรงนี้มากนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับผม ได้ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ส่วนน้องๆครับเรายังไม่จบครับพี่เมียงฟอร์มนะครับฟิตมากครับตอนนี้เดี๋ยวไปตามหาไกด์นำทางของเราและลุยกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติวหนังสืออยู่ค่ะ
อ่าขอถามนิดนึงนี่ชื่อพี่ฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เนี่ยเขาแนะนำมาบอกว่าพี่ฟ้าเนี่ย
ได้ค่ะ อ๋อ
เด็ดเลยแนะนำได้
<laughs>
งั้นขออนุญาตพาตัวไปพี่อยากดูมากว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ค่ะยินดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปไปกันเลย ส่วนเราก็ ตั้งใจเรียนนะ ไป และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ห้องแรกของเราแล้วครับเป็นห้องอะไรครับ
ห้องทดสอบสมรรถภาพค่ะ
อ่าเป็นห้องทดสอบสมรรถภาพร่างกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรครับ
คือก่อนที่นักกีฬาจะออกกำลังกายนะคะเราจะต้องรู้สมรรถภาพเบื้องต้นของนักกีฬาว่านักกีฬาเนี่ย
ครับ อืม
มีความแข็งแรงมีความอ่อนตัวนะคะมีเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ่า
เพื่อที่เราจะสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงนักกีฬาได้ถูกต้องค่ะ
หมายความว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะมีพื้นฐานไม่เหมือนกันใช่
มีวิธีการออกกำลังกายก็ต้องแตกต่างกันไป
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็ใช้ได้กับคนปกติทั่วๆไปอย่างพวกเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสามารถที่จะใช้ทดสอบกับผู้สูงอายุพนักงานออฟฟิศบริษัทต่างๆพนักงานโรงงานได้หมดค่ะ
อืมอืม อืมอย่างนั้นแสดงว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นใช่ไหมที่ใช้วันนี้
ใช่เป็นพื้นฐานค่ะ
โอเคครับน้องๆถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างไล่ดูกันไปเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างไปตามกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับนี่คือแค่ขนาดอุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยยังสามารถวัดกันได้ละเอียดขนาดนี้นะฮะน่าสนใจมากแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ต่อไปพี่ฟ้าเนี่ยจะพาพี่ยังไปที่ไหนอีกครับ
ค่ะทีนี้อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเอ่อเวลาที่เราเรียนลึกเข้าไปอีกนะคะเพื่อที่จะดูว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมีมีอาการบาดเจ็บหรือว่าเอ่อมีปัจจัยอื่นๆอะไรบ้างที่ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยเอ่อมีประสิทธิภาพไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยค่ะ
อืม เรียกได้ว่าเจาะลึกขึ้นไปละเอียดมากยิ่งขึ้นไปอีกโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปกันพี่ฟ้าซ้อนนะฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องแลบที่เอ่อทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
sport biomechanics ค่ะ
อืม ห้อง Sport Biomechanics เนี่ยมันคืออะไรครับ
ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรนะคะ ขอแนะนำอาจารย์เหมาค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์แล้วก็ดูแลห้องนี้อยู่นะคะลอง
อ่าโอเคครับอาจารย์เหมาสวัสดีครับอาจารย์เหมาครับขอถามเลยครับอยากทราบมากว่าห้องนี้เนี่ยใช้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่าสวัสดีครับ ห้องนี้อ่าเกี่ยวกับการดูการเคลื่อนไหวของนักกีฬานะครับก็คือเป็น
อืม
motion capture ก็คือบันทึก
motion capture
บันทึกการเคลื่อนไหวของนักกีฬาอ่า
อ่า
อ่าหลายกล้องนะครับซึ่งหลายกล้องเนี่ยจะรวมกันเป็น ทรี ดี ทรี
ครับ
ดี ก็คือเป็นภาพแอนิเมชันอย่างตัวอย่างเนี้ยครับ
อืม
ออกมาเป็นเป็นรูปการเคลื่อนไหว
อ๋อแบบในรูปนี้ใช่ไหมครับหมายความว่าเอ่อ
ใช่
motion capture คือใช้วิธีตั้งกล้องตามจุดต่างๆรอบตัวของนักกีฬา
ใช่ ให้ให้รอบตัวนักกีฬาเลย
เพื่อบันทึกการเคลื่อนไหว
ใช่เพื่อบันทึกการเคลื่อนไหว
อ๋อ
แล้วในตัวนักนักกีฬาเนี่ยจะมีจุดเขาเรียกว่า marker นะครับคือซึ่งสะท้อนเข้ากับตัวกล้องจะเป็นจุดเป็นจุดๆแล้วก็รวมเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นทั้งตัวของนักกีฬาเลย
ครับ อืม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 
แล้วก็ออกออกมาเป็นจุดอย่างนี้ครับโดยที่ไม่เห็นไม่เห็นตัวตัวตัวที่เป็นตัวคน
อ๋อ ครับ
จะจะเป็นเป็นโครงสร้างขึ้นมา
เป็นโครงสร้างขึ้นมาอย่างเดียวแล้วอย่างนี้เนี่ยเราเราจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับวิทยาศาสตร์การกีฬาครั่บ
อาเกี่ยวเกี่ยวข้องยังไงกับวิทยาศาสตร์การกีฬาอ่าในของเราเนี่ยจะเอาข้อมูลเนี่ยไปวิเคราะห์ซึ่งดูออกมาเป็นตัวเลขนะครับก็คือ
ครับ อืมอืมอืม
ดูการเคลื่อนไหวว่ามุมของเขาเป็นออกออกมาเป็นเท่าไหร่ความเร็วของเขาออกมาเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
เร็วแค่ไหนมากแค่ไหนหรือว่าเกินไปมุมเกินไปหรือว่าเพื่อเพื่อที่ดูว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บแค่ไหนใช่
อ่าครับ ยกตัวอย่างสมมติอ่ะสมมติผมเป็นนักเทนนิสผมตีเทนนิสบ้างก็คือเราก็สามารถคำนวณได้เลยว่าเราใช้ส่วนไหนของร่างกายเป็นตัวเลขออกมาอย่างนี้ได้เลยครับอาจารย์
อ่า ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า biofeedback ก็คือว่าอ่านักกีฬาเนี่ยสามารถดูข้อมูลของเขาแล้วเขาเอาข้อมูลของเขาเนี่ยไปปรับของเขาได้ว่า
อืม โอ้
ท่าทางของเขามันโอเคไหม
ครับอ่าเดี๋ยวมาถึงที่ต่อไปกันแล้วนะครับโอ้โหทุกคนครับน้องๆกำลังเต้นกันอยู่เลยครับขอขอ
ค่ะ ค่ะ
dance ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่เมี่ยงเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคืออันนี้เขากำลังเรียนกันอยู่ค่ะพี่เมี่ยง
ฮะ ทำไมอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นวิชาเรียนเหรอครับ
ใช่เป็นวิชาหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ฟ้าพี่ฟ้าถามเลย
ค่ะ
เต้นนี่เกี่ยวอะไรกับวิทยาศาสตร์และการกีฬาครับ
คือแน่นอนการเต้นนะคะก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่รองรับสำหรับคนที่อ่าเขาเรียกว่าไม่ชอบออกกำลังกายแต่อาจจะชอบฟังเพลงหรืออะไรอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งใช่อีกเป็น
อืม อ๋ออยากอยากแบบไปกันจังหวะเพลงพวกคนชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์
ใช่ค่ะเพราะว่าคือการ <laughs> การถ้ามาเต้นเป็นแบบกรุ๊ปอย่างเงี้ยค่ะก็คือเทรนเนอร์เนี่ยก็สามารถที่จะดูแลเอ่อผู้ที่มาออกกำลังกายได้อย่างใกล้ชิดมากกว่าการออกกำลังกายในฟิตเนสทั่วๆไป
อ่ะ ครับ อืมอย่างนี้หมายความว่าพวกเทคนิคการเต้นท่าเต้นต่างๆเนี่ยถูกดีไซน์มาแล้วว่าต้องถูกหลัก
ค่ะ ใช่ ค่ะ แน่นอนค่ะต้องถูกหลักตามวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
อ่า เดี๋ยวไม่พูด
พี่เมี่ยงเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะ
ครับ เหนื่อยฮะตอนนี้กำลังคุยกับเพื่อนใหม่อยู่ฮะ
แน่นอนอ๋อแสดงว่าพี่รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนไทยเลย
รู้นี่น้องๆครับพวกนี้นี่เป็นเด็ก exchange มาจากฟิลิปปินส์นะฮะเดี๋ยว
ค่ะแล้วก็เข้ามาร่วมกลุ่ม
นั่งเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่า
อ่าโอเคโอเคได้ค่ะ
โอเค What's your name again?
Uh, Byron.
Byron นะฮะ Byron, how long have you been in Thailand?
Uh, since November two.
Ah,
อืม
how do you feel about this class that you just did, the dancing things?
Well, um, I enjoy it actually, but I can't dance.
อ่ะ
So, but I think this, uh, I enjoyed it really well.
อ่ะฮะ
Um, I think Uh, on behalf of all of us, everybody enjoyed
Mm.
um, because it's a good exercise also. So um, I enjoy it overall. Yeah.
Ah, yeah, that's good.
You can show me again, please.
Uh, sorry.
Show me, show dance again.
Show the dance thing. อ่า
Ah, <laughs> example.
นี่เดี๋ยวมีโชว์สาธิตให้ดูนะ โอเค ดูอ่า ก็ถือนะครับว่าสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเป็นสาขาที่มีความหลากหลายในตัวมันเนาะเป็นการผสมผสานทั้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการกีฬาและในเรื่องของการเต้นการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นคณะที่สาขาที่ลงตัวมากในตัวมันเอง
ค่ะ วิทยาศาสตร์
แล้วก็มีอะไรน่าสนใจเยอะมากๆ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะฮะก็หมดลงแล้วสำหรับช่วง Open House on Air นะครับสำหรับครั้งหน้าเนี่ยพี่เมียงจะไปที่ไหนจะไปยังไงเนี่ยไม่บอกครับเดี๋ยวเก็บไว้ดูกัน ตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ฟ้ามากๆครับสำหรับเวลาที่มาให้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็ thank you for you guys for the time and I hope you guys enjoy Thailand for the rest of your time. Okay, say bye bye to the cameras, please. Bye bye. สวัสดีครับ
ช่วงหน้าอาจารย์ปุยฝ้ายรับอาสาพาน้องๆ เก่งภาษาอังกฤษกันนะครับ ห้ามพลาดนะครับ